สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้จะมา test เครื่องอินเวอร์เตอร์ Hybrid On Off Grid ยี่ห้ออาเหนินขนาด 3.6 หรือ 3,600 วัตต์ เครื่องนี้เป็นของคุณสกลจังหวัดน่าน อาการเสียเป็นเช่นไรไม่ทราบนะครับ แต่ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเสียอยู่ก็คือหม้อแปลง IGBT นะครับ ตัวหายากเลยทีเดียวครับ เสียไป 2 ตัว มี BOS phase ในด้าน DC to DC เสียไปทั้ง 10 ตัวเลยนะครับ รวมไปถึง IGBT ต่างๆ ในด้าน MPPT Charge นะครับ รวมไปถึงตัว R ตัว C Zener Diode อะไรต่างๆ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการ test ครับทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนในขณะนี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟ AC เข้าร่วมนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ มี AC out แล้วก็เปิดใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ มี Wi-Fi เชื่อมต่อเอาไว้ดูครับ การที่จะใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดให้คงทนครับ อยู่ที่ไม่กี่ปัจจัยนะครับ ก็คือการต่อใช้งาน การตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับ ตามสเปคของเครื่องหรือเปล่า แล้วก็การใช้งานนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ขนาด 3,600 วัตต์นะครับ ก็ให้ใช้อยู่ประมาณ 3,000 ก็พอนะครับ ไม่ให้เกินนี้ ถ้าเกินกว่านี้เครื่องอาจจะมีปัญหาได้นะครับ บางคนซื้อเครื่อง 3,600 มานะครับ ก็จะใช้ให้เต็ม 3,600 เลย แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเครื่องมันไม่ดีไม่ทนนะครับ เราก็ต้องเผื่อไว้บ้าง ก็มาดูตอนนี้นะครับ ในหน้าแรกก็จะแสดงในด้านแรงดันด้าน AC in ครับ แสดงแรงดันด้าน AC out แสดงวัตต์ที่ใช้งาน ด้านล่างก็จะแสดงแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ หน้าที่ 2 ก็แสดงแรงดันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านขวานะครับแสดงเป็น VA ด้านล่างครับแสดงเป็นกระแสด้านแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นกระแสด้านแบตเตอรี่ หน้าที่ 3 นะครับ ก็แสดงเป็นความถี่ด้าน AC in AC out แสดงเป็นวัตต์ ด้านล่างก็แสดงเป็นวัตต์ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นกระแสที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ทั้งจ่ายทั้งชาร์จแสดงที่นี่ หน้าที่ 4 ครับแสดงแรงดันของ AC in เป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องครับ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ด้าน AC out นี่น่าจะเป็นอุณหภูมิในด้าน Boost Buck Converter ที่มาจากแผงนะครับ แล้วก็เป็นแรงดันของแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับโหลดใช้งานนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการใช้งานจะเห็นว่าเป็น0 วัตต์ ตั้งหน้าจอให้แสดงเป็นกระแส แล้วก็แสดงเป็นวัตต์ครับ ผมจะลองทดสอบดึงโหลดที่ 200 วัตต์นะครับ 200 วัตต์กินกระแสอยู่ 10 แอมป์ครับนะวัตต์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 170 180 เพิ่มอีก 100 นะครับ เพิ่มอีก 100 นะครับ เป็น 280 ถึง 300 วัตต์ครับ กินกระแสด้านแบตเตอรี่ที่ 15-16 แอมป์เลยทีเดียวครับ ในระบบ 24 โวลต์ ผมจะลองดึงที่ 2,000 วัตต์มาดูกันนะครับ ว่ากินกระแสด้านแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ เปิดนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับ มีการกระชากที่ 170 กว่าแอมป์เลยทีเดียวนะครับ ในครั้งแรกนะครับที่มีการกระชากกระแสนะครับ จะเห็นว่าขึ้นสูง 170 กว่าแอมป์เลยทีเดียว ทั้งที่แบตเตอรี่ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับเป็นขนาด 94 แอมป์ ถ้าคิดตายตัวก็แบตเตอรี่ขนาด 100 แอมป์ครับ ก็มีการดึงกระแสไปเท่าตัวเลยทีเดียวครับ ก็คือ 2C ลองใหม่นะครับ จะเห็นว่าการดึงกระแสกระชากลดลงนะครับ เหลือ 90 กว่าแอมป์ ลองใหม่นะครับ มีการกระชาก 100 กว่าแอมป์ โหลดที่ใช้งานตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 2,130 วัตต์ เครื่องนี้ทดสอบใช้งานมาได้ 2 วันครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวก็จะติดต่อเจ้าของครับ เพื่อส่งคืนไปใช้งานครับ ในการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริด On Off Grid ก็อย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่ 2-3 ปัจจัยเท่านั้นครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ การต่อใช้งาน การตั้งค่าใช้ให้ถูกต้องจะไม่มีปัญหาใดๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ